กับเมียผู้แรก เมียผู้แรกมีสามคน
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผม
ผู้สองนี่มีสองคน
มาเบิ่งหม่องเทคอนกรีต หลังจากเทไว้คอนกรีตไปประมาณ
อยู่ไผอยู่มัน
7 มื้อแล้วล่ะนะครับ
อยู่ไผอยู่มัน
หลังจากเทแล้วก็
ปกครองแนวนี้
ฝนตกมาบ่มให้พอดีเลย
มีปัญหาผมปาเลย ผมบอกเลย
บ่มมามื้อนี้เป็นมื้อที่ 7 แล้วล่ะ พอดีสิเปิดใช้งาน
ผมปาเลย ผมไปหาผู้ใหม่
เปิดใช้งานพอดีเพิ่นเอาเฮือนน้อยมาลงพอดีครับ
สิกล้าบ่ ผมรอ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวพอรอปานแต่ละคนแม่นบ่ได้
นี่ครับ
ต้องง้อผมผู้หญิงนะ
นี่ครับ เพิ่นแกะแบบไปมื้อเช้านี่เองครับ แกะแบบไปมื้อเช้านี่เอง
โอ้ย ผู้หญิงนะ ผู้หญิงแล่นหาผมเด้
เทพื้น เทพื้นไป 7 มื้อ ฝนตกบ่มให้ 3-4 มื้อพอดีครับ ปกติคอนกรีตเทเสร็จต้องบ่ม หลังจาก
ครับ ครับ แม่นครับ
หลังจากเทแล้วมื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่มเลยครับ